ค่ะสวัสดีค่ะฐานเรียนรู้ที่สามฐานปฐมพยาบาลนะคะสวัสดีค่ะท่านวิทยากรสวัสดีค่ะแนะนำตัวด้วยค่ะท่าน
ค่ะนางสมจิตภูเงินแก้วค่ะ เป็นวิทยากรประจำฐานปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ
ค่ะอีกท่านค่ะ
นางมิตาลาตีค่ะ เป็นวิทยากรเอ่อ
ประจำฐาน
ประจำฐานปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ
ค่ะค่ะคุณครูประจำฐานค่ะ
ค่ะนางเวียงทองโยธากุลค่ะชำนาญการพิเศษค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะเชิญท่านวิทยากรและคุณครูประจำฐานเลยนะคะ
วันนี้เราจะมาสาธิตการล้างแผลค่ะเขียนข้างหลังนะอันดับแรก
เอาอุปกรณ์อะไรเพิ่มไหมคะบอกได้นะคะ
อันดับแรกเราจะมีน้ำเกลือค่ะแต่
ครูจะไปตัดคลิปเอง
เอารับไปนะเอารับไป
เบตาดีนเบตาดีนยาใส่แผลค่ะก่อนล้างเลยค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ้งไปเบิ้งของมันก่อนนี่
อันดับแรก ล้างน้ำสะอาด
ใส่น้ำสะอาดล้างน้ำสะอาดล้าง
น้ำสะอาด ทำก็ไปก็ได้
ไม่ต้องก็ เอาล้างเลยล้างแบบนี้
อันนี้น้ำเกลือล้างแผลเวลาล้างไม่ถึงแผลไปตรงไหนไม่ใช่รอบๆบริเวณแผลเพราะมันแผลแผลสดมันจะ
ไม่ใช่ที่เขาใส่ไอ้อันนี้ไม่
มีอุปกรณ์ไหนคุณคุณคุณน้องไปต้องมีอุปกรณ์นะ
เรียกคุณหมอมาเลยค่ะคุณหมอประจำฐานนะคะต้องขอบคุณท่านทั้งสองท่านมากนะคะวันนี้ท่านน่ารักมากนะคะ
ได้ปะ
ค่ะค่ะท่านท่านก็มาเปิดกองลูกเสือแต่เช้านะคะท่านแพทย์จิตและท่านลมิตานะคะ
แผล
อ่าเราล้างแผลเสร็จเราก็จะมีผ้าก๊อซนะคะแล้วก็เทปกาวใช่ไหมคะคุณแม่ใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ
ท่านท่านวิทยากรนะคะโอเคค่ะ
รักษาความสะอาดไม่ให้แผลของเราเนี่ย
ค่ะค่ะ
คุณนะคะ
อ่า
ความสะอาด
อ่าโอเค
นะคะ
ท่านวิทยากรน่ารักมากๆเลยค่ะอ่าลูกนักเรียนตบมือให้ท่านวิทยากรหน่อยเออ
ลดแผลน้ำร้อนลวกไฟไหม้เขาติดมาใส่ยาสีฟันเขาล้างแผลเขาเอาน้ำสะอาดเหมือนกันเขาน้ำสะอาดเหมือนกัน แต่ว่าสมัยก่อนเขามาย้ำแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกเขาเดี๋ยวยาสีฟันมาใส่อันนี้คือไม่ให้ใส่มันจะติดเชื้อเพลิง
อ่าเด็กๆจำได้ไหมลูกให้ใช้อะไรแทนคะท่านวิทยากร
ให้เรา
อ่าว่านหางจระเข้
จระเข้จะมี
สำหรับแผลสดหรือแผลอะไรคะ
แผลไฟไหม้น้ำร้อน
แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะคะลูกจำไว้นะลูกโอเคค่ะ
จะไม่สมานแผลค่ะก็ให้มีว่าหลายกว่าเราเป็นยาเย็นความเป็นยาเย็น
ค่ะ โอ้ยน่าได้
มันนี้จะมีในน้ำอยู่ในนี้เราเราก็จะมีวิธีใช้ทำแบบนี้
ได้ความรู้มากๆเลยค่ะ ค่ะนี่เป็นการสาธิตนะคะคนจมน้ำค่ะวิธีการปฐมพยาบาลคนจมน้ำเบื้องต้นนะคะอ่าอ่า
อันนี้นะ
โดยให้คนที่จมน้ำนอนราบกับพื้นนะคะแล้วก็ห้ามไปมุงดูนะคะใช้มือขวาใช้มือขวาประสานกันแล้วกดลงไปที่หน้าอกแรงๆนะคะอ่านี่คือเป็นการผายเป็นการผายปอดใช่ไหมคะท่านวิทยากรท่านวิทยากรค่ะเป็นการผายปอดใช่ไหมคะอ๋อ ซี พี อาร์ นะคะอ๋อเป็นศัพท์ทางการแพทย์นะคะ ซี พี อาร์ ค่ะโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะกดลูกกดอึ๊บอึ๊บอึ๊บเลยเออ
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้านับไปจนถึงสามสิบ
อ่า อ่า โอ้โห อ่า
อ่าแล้ว
สามเล็กสี่เล็กห้าห้าก้อนเล็กหกเล็กเจ็ดเล็กแปดเล็กเก้า
จะจะตรงนี้มาเสียเป็น
อ่าอย่าอย่าอย่ากดแรงเกินไปเดี๋ยวไหปลาร้าหักนะคะท่านวิทยากรแนะนำนะคะ
สมมติที่มาไว้นะ
อ่าหมดสตินะคะโอ้โห